สวัสดีครับวันนี้ได้รับเหรียญจิ๊กโก๋ปากน้ำโพนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ มานะครับผมวันนี้เพิ่งได้รับมาเลย อจองไว้สองเหรียญนะครับผมเปิดลุ้นไปแล้วล่ะเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะครับว่าได้เหรียญอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวดูเหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญ จิ๊กโก๋ปากน้ำโพอันนี้เป็นโกเล็กนะครับเป็นพิมพ์เล็กเหรียญเล็กนะครับอันนี้พิมพ์เล็กได้ตอกโค้ดนะครับเป็นโค้ดงองูครับก็คือเนื้อเงินนะครับผมเนื้อเงินแล้วก็ เลขเป็น หกเจ็ดแปดนะครับเป็นเลขเรียงนะครับผม ก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะมังกรคู่นะครับผมแล้วก็มียันนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับผมแล้วก็มีเขาควายคาราบาวนะ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเป็นรูป อันนี้เป็นเนื้อเงินน่าจะเป็นเนื้อเงินแบบพิเศษนะครับ เป็นเนื้อเงินหน้ากากตรงนี้หน้ากากผมไม่แน่ใจว่าเป็นหน้ากากอะไรนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆท่านใดรู้ก็ คอมเมนต์แจ้งได้นะครับอันนี้ผมผมไม่ไม่ไม่รู้นะครับว่าเป็นหน้ากากอะไรนะครับอันนี้เป็นเนื้อเนื้อเงินนะครับผมหนึ่งเหรียญนะครับที่ได้มานะครับอันนี้จองที่ราคา สอง สองหกศูนย์นะครับจองมาแต่ละเหรียญอ่ามาดูอีกเหรียญนึงนะครับ อ่าอีกเหรียญนึงเป็นเหรียญของ อ่าอันนี้เป็นโกใหญ่นะครับเป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่นะครับผมด้านหลังอันนี้น่าจะเป็นเหรียญ ดูหมายเลขหมายเลขต่อไปที่สี่สิบแปดนะครับรายการที่สี่สิบแปดเขาบอกว่าเป็นเหรียญฝาบาทนะครับผมฝาบาท ด้านหลังก็อ่าเป็นอย่างนี้มังกรคู่แต่จะ ลักษณะเหรียญจะใหญ่ใหญ่กว่าเหรียญโกเล็กนะครับผมแล้วก็ หมายเลขจะเป็นสองสอง สี่เก้านะครับสองสองสี่เก้า ด้านหน้านะครับผมด้านหน้าเป็น ลงยาส้มนะครับผมขอบแดงนะครับผมลงยาส้มขอบแดง เป็นเหรียญโกใหญ่นะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่แล้วก็ เป็นเหรียญเนื้อฝาบาทนะครับผมลงยาส้ม นะครับผมขอบแดงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเป็นเหรียญโกเล็กพิมพ์เล็กนะครับผม เนื้อเงินนะครับผม เลขนี่เรียงเลยนะครับ อ่า หกเจ็ดแปดครับเลขเรียงเลยเนื้อเงินนะครับแล้วหน้ากากส่วนหน้ากากนี่ไม่ไม่แน่ใจจริงๆว่าเป็นหน้ากากอะไรนะครับเพื่อนๆท่านใดรู้ อ่าคอมเมนต์แจ้งได้นะครับโอเคอันนี้เป็นสองเหรียญที่เพิ่งได้มานะครับผมเพิ่งได้มาวันนี้เลยเพิ่งได้รับเลย ก็ยังไงเดี๋ยว อ่าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับโอเค ขอบคุณครับ